สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนช่างวิทย์ เลิงนกทานะครับ เครื่องชาร์จไฟแบตเตอรี่ นะครับเพื่อนๆรุ่นนี้นะครับนะหน้าตาเขาเป็นแบบนี้แหละ ก็ชาร์จได้ตั้งแต่หกโวลต์จนถึงยี่สิบสี่โวลต์เลยเนี่ยนะ เออเขาบอกอะไรเนี่ยสามสิบแอมป์นะครับ ลูกค้าบอกว่าใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้าง ส่วนมากมันจะไม่ได้ว่าอย่างนั้นนะนะ โอ้ยมันหลุดนี่มั้ง นะครับ เอามาดูหน่อยนะครับ เอาปากคีบปากเขี่ยมาเขี่ยกันให้มันมีแสงแตกแพ้ๆหน่อย มันก็ไม่ออกนะพูดถึงนะ แถวนี้เปล่า ไม่ได้เลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอา เอาขวดนี้มาเขี่ยกันมันจะแตกพรึบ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 เลยนะ มันก็ ถ้าเพื่อนๆจะตรวจเช็คเบื้องต้นก็ดูตรงนี้นะ นะครับนะ ตรงนี้ด้วยครับ ผมก็ว่าเขาก็บีบดีอยู่นะนี่นะ เอามาแกะดูข้างในครับ น็อตขึ้นไหลจะได้ น็อตเยอะอยู่นั่นเห็นไหมอ่ะครับหมุนออกมา หม้อแปลงพังหรือเปล่าหรือไงนะครับแต่ว่าไฟตาแมวเนี่ยมันเห็นอยู่แล้วนะพูดถึงนะ เพราะว่าถ้าไฟตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นไฟส่วนมากแล้วก็จะต่อใส่กับไฟจากสวิตช์ เบรกเกอร์เขานี่เลยนะ เป็นไปได้นะครับหม้อแปลงไหม้มันก็ยังติดนะไอ้ตัวนี้เอาแกดูครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆก็เปิดฝานะครับเปิดฝาออกมาก็เป็นแบบนี้นะเพื่อนนะโอ้นี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ อันนี้มันหลุดนะตัวนี้มันละลายนะเพื่อนดูได้นะครับตรงนี้ละลายนะครับ หาอะไรมาลองดากมันไว้ก่อนนะ ก็น่าจะเป็น จุดต่ออะไรต่างๆนะครับที่เกิดปัญหาขึ้นนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะก่อนที่จะทำอะไรเดี๋ยวมาดูค่าความต้านทานในส่วนของ ปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟกันก่อนครับนะ ว่าตรงปลั๊กไฟนี่นะครับถ้าหม้อแปลงมันพังมันก็ไม่ได้นะเพราะว่าหลอดไฟตามแมวที่เห็นอยู่นะมันต่อไปที่สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ โอ้ยมันได้อยู่นี่เห็นไหม ปิดเบรกเกอร์เห็นไหมครับได้อยู่เนี่ย นะ แล้วทีนี้เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กก็ลองวัดไฟ เอ ซี วัดตามขั้วพวกนี้แหละมันต้องมีแรงดันเกิดขึ้นนะครับ มีแรงดันเกิดขึ้นนะแถวนี้เนี่ย น่าเห็นไหมมีมีมีมันก็มีนะนะครับมีนะครับมี อ่า ทีนี้ แล้วก็ตามมาดูนะครับมันออกจากสวิตช์พวกหมุนๆอะไรพวกนี้นะอืมจากสวิตช์หมุนๆเนี่ย มันก็จะออกมาสองขั้ว อย่างเช่นออกมาสีแดงนี่ สีแดงนี่นะครับ สีแดงนี่มันต่ออยู่นี่นะ นะครับนะ ก็จะวัด เอ ซี นะครับยังไม่ผ่านไดโอดนะครับตอนนี้วัด เอ ซี ยังไม่ผ่านไดโอดนะนี่นะตรงนี้นะที่เห็นนะครับน่าเห็นไหมโอ้เจ็ดแปดโวลต์เลยเนี่ยนี่นะ เออตอนนี้ปรับไว้หกโวลต์เนาะอ่ะปรับมาสิบสองบ้าง มาเท่าไหร่ ก็ได้นะพูดถึง หมุนไปอีกก็ไม่ได้แล้วติดแล้วเนี่ย อ่ะ แล้วทีนี้ทำไมมันใช้ไม่ได้ มันก็อาจจะเกิดจากการที่ว่าการที่เอามิเตอร์มาวัดไฟเนี่ยมันเห็นนะครับแต่กระแสมันก็อาจจะไม่ผ่านเพราะว่าขั้วต่อพวกนี้มันอาจจะมีปัญหา เพื่อนๆลองวัดอย่างนี้ดูนะ ตั้งมิเตอร์คูณหนึ่งนะครับบูหน้ามิเตอร์ไว้ นะครับ ลองวัดเนี่ยครับสายที่ออกมาจากสวิตช์ไอ้หมุนๆเนี่ย เนี่ยโรตารี่อะไรเนี่ยนะ ค่าความต้านทานจะได้ต่ำนะฮะเพราะว่า ลวดเส้นใหญ่ครับแล้วก็วัดดู ไม่เห็นมีเลยไม่ไม่เห็นมีเอ้ยมีอยู่ไว้มีหน่อยนึงปกติมันก็จะไม่เป็นแบบนี้แหละค่าความต้านทานมันจะนู่นเลยเกือบที่จะเป็นศูนย์โอห์มเลยนะ มันไม่เห็นนะเนี่ย นะครับ เอ๊เป็นเพราะอะไร ก็ตามดูนะครับเกิดหลุดหลวมที่ไหนบ้างแต่ละขดเนี่ยมันจะถึงกันหมดนะ นี่ครับอย่างเช่นจุดจุดนี้มานี้นะถึงกันหมดนะครับจุดนี้มานี้ถึงกันจุดนี้มานี้ถึงกันนะครับ เออมันก็ถึงกันหมดอยู่นะเนี่ยมันจะต้องเป็นอย่างนี้นะ แล้วทีนี้ไอ้เส้นนี้เนี่ยไอ้เส้นนี้เนี่ยมันไปไหนเนี่ยมันไม่ต่อหรือเปล่าเนี่ยนี่ไอ้สวิตช์หมุนหมุนมันเนี่ย อ่ะเดี๋ยวลองดู ลองจุดนี้มามาจุดด้านล่างเนี่ยด้านล่างด้านล่างของสวิตช์เนี่ยเป็นไงบ้าง ไม่เห็นมีเลย เออเว้ยไม่มี อ่ะไม่เห็นมีเลยนะครับ เออนี่มี เอามานี่ไม่มี เอามานี่อ่ะมานี่มี มานี่ มีอ่า นั่นก็แสดงว่าไอ้ขวดต่อพวกนี้นะครับมีปัญหาครับเพื่อนเอ้ยขวดต่อพวกนี้แหละมีปัญหาแล้วเนี่ยเห็นไหม โอ้ยมันบังเว้ยผมก็พยายามอธิบายนะแต่มันบังนะครับ นี่นะครับมันเป็นข้อต่อครับเพื่อนเป็นข้อต่อนี่ครับ นี่เห็นไหมครับเป็นเป็นสนิมเขียวเป็นสนิมอะไรพวกนี้ขึ้นมาเอามันบังเส้นนี้อีกเอา นี่เห็นไหม นี่ครับแบบนี้ครับ เอางี้ดีกว่า มันมองไปมันมองลำบากมันแกะตรงนี้ดีกว่าเนาะ นี่เห็นไหมครับ ไง ให้เข้าใจนะครับว่า ข้อต่อนี้มีปัญหานะครับ เพราะว่าในส่วนนี้มันไม่ใช่ลวดทองแดงครับ มันเป็นลวดอะไรอะเนี่ยนี่เห็นไหมเนี่ยครับ โอ้นะครับมันต้องแก้ไขนะครับ ข้อต่อแต่ละจุดเนี่ยฮะ มีหลายจุดด้วยนะครับ ก็ต้องตามดูกันทุกจุดนั่นแหละครับ เพราะกระแสเขาสูงครับข้อต่อมีปัญหาแล้วก็ แรงดันไฟมันก็ไม่ไป แต่วัดเห็นนะครับ เพราะว่ามิเตอร์มันดึงกระแสน้อย นะ เออมันเป็นงั้นแหละนะครับจัดไปนะครับเพื่อนๆ ผมว่าเพื่อนๆดูแล้วนะครับมันไม่เห็นค่าความต้านทานเกิดขึ้นนะ นี่ผมไปขยับขดลวดหลายจุดแล้วมันจะเป็นยังไง นี่เห็นแล้วนะครับเห็นแล้วทีนี้อ้าวแล้วเว้ยเห็นแล้วเว้ยเห็นไหม นี่เห็นไหม นี่ผมไปขยับแล้วมันเห็นแล้วเนี่ย เนี่ย เออเห็นแล้วนะครับ แล้วทีนี้พอเห็นแล้วปุ๊บเนี่ย เวลาเสียบปลั๊กเอาปากคีบมาเขี่ยๆกันดูมันจะแตกปวดแปะแปะเนี่ยเพื่อนนะ ตามเหตุการณ์นะครับเดี๋ยวดูหน่อยนะ เนี่ย นะครับถ้าเป็นอย่างนี้เราใช้ได้ ฉะนั้นแล้วนะครับการแก้ไขก็คือดูขั้วต่อจุดต่อต่างๆนะครับมีอาการหลุดหลวมมีอาการไหม้เป็นตะกันขึ้นนะครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรเสียนะครับแต่ว่าจะเป็นที่ข้อต่อนะครับ ไม่งานเนาะ ภาคตัว โอ้นี่กำลังจะขาดแล้วนะครับนะเขาใช้วิธีการเอาเนี่ยครับพวกเนี่ยมาบีบนะบีบเข้ากับสายไฟนี่ครับ เราใช้งานได้แต่ระยะเวลาผ่านไปน่าจะเนิ่นนานแล้วนะฮะไอ้ตัวนี้ก็เข้าสนิมด้วยอะไรด้วยนะครับไอ้พวกนี้เกิดความร้อนละลายนะครับ อืมนะโอ้ยครับคงร้อนมากนะ แล้วก็คงนานมากนะครับ เป็นอย่างนั้นแหละ โอ้โห เอาว่ากันไปนะครับมันเป็นหลายเส้น มันกี่เส้นก็ว่ากันไปนั่นเพื่อนต่อไปนะครับนะ ดำเนินการไปนะครับ อ่า เส้นไหนละลายก็ ดูไปเส้นไหนมันไม่ละลายก็ไม่เป็นไรแต่เส้นไหนมันละลายก็จัดไป นะครับ ตอนนี้ก็ น่าจะ สามสี่ เส้นนี้แหละนะนะครับไม่เยอะไม่เยอะ และทีนี้การต่อสายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนี่ก็พร้อมที่จะดำเนินการใช้งานได้แน่ๆเลยเพื่อนนะ สายมันละลายไปแค่สี่เส้นแค่นั้นเอง เจ๊ เฮ้ย เอาเข้าแล้ว เฮ้ย <laughs> โอ้ยขี่สนิมสเตียก เออ ตอนนี้มันต้องแรงขึ้นแน่เลย สังเกตเข็มด้วย นะครับ ในกรณีแบบนี้นะครับอย่าไปคีบกันไว้นานนะดูเข็มสวยๆนะไม่ได้นะไดโอดมันจะพังนะครับ ก็เขี่ยกันดูแบบนี้แหละนะครับไม่มีอะไรหรอก ก็ นะครับ มันมันไม่ค่อยมีอะไรมากนะพูดถึงนะ ก็ ส่วนมากก็สายมันละลายแหละมันละลายจุดไหนละลายจุดที่เขาใช้บ่อย อย่างเช่นจุดนี้ก็สิบสองโวลต์อย่างเดียวเลยนะ นะครับจุดนี้จุดต่อสิบสองโวลต์เลย ก็ก็ชาร์จแบตสิบสองไงครับ แล้วทีนี้แถวนี้ก็เป็นการเร่งไฟนะครับ อ่ามันก็มีปัญหาอยู่สี่เส้นตอนนี้ก็มีปัญหาอยู่เนี่ยสี่ ห้าและหกเนี่ยมีอยู่แค่เนี้ยนะฮะ ก็คือเวลาปรับมาสิบสองโวลต์นะเวลาเริ่มชาร์จที่แรกนะเออหมุนมานี่เอ้ยหมุนมานี่หมุนมานี่ก็หมุนก็อยู่แค่เนี้ยนะ นะครับพูดถึงนะ นะครับแล้วทีนี้กระแสมันก็ผ่านตัวนี้ เออที่แรกก็อาจจะใช้ประมาณห้านะ ตัวนี้มันละลายแล้วเออหมุนมาสี่มันใช้งานได้เอ๊ะก็ใช้งานไปพอใช้งานไปมันละลายพอมันละลายแล้วสี่มันเสียแล้วห้ามันเสียแล้วก็หก เออนะครับหกก็ละลายนะครับแล้วก็ปรับมานี่มันเข็มมันตีเกินไง เออกระแสชาร์จมันเกินมันก็ใช้ไม่ได้ ฉะนั้นแล้วนะครับลูกค้าก็มีไอการใช้งานก็อยู่ประมาณเนี้ยฮะตัวนี้ก็ปรับอยู่สี่ ห้า หกนี่ก็สามเส้นนี้แหละมีปัญหาเนี่ยแล้วก็สิบสองเส้นอยู่เส้นหนึ่งก็นั่นก็หมายความว่าสี่เส้นนี้ที่มีปัญหา แต่ถ้าลูกค้าจะเกิดว่าลูกค้าปรับมาเจ็ด แปด เก้าอะไรพวกนี้ก็ไม่เป็นไรนะพวกนี้แต่มันก็ มันก็ละลายแหละพูดถึง สุดท้ายแล้วก็ต้องมาถึงช่างวิทย์ แต่ก่อนที่มันจะมาถึงช่างวิทย์นี่ก็หมายความว่าไอ้เครื่องชาร์จเครื่องนี้มันสิบปีแล้วนะครับบอกให้ โอ้ ยากหลายบางคนก็ถามว่ามิเตอร์ตัวนี้มันแอมแปร์แล้วทำไมไม่มีโวลต์เทรด